แล้วพอเขากลับมาง้ออะก็สรุปว่าหนูก็กลับไปคืนดีนั่นแหละ
ใช่ค่ะแล้วก็
แต่ก็ไปคุยกับคนอื่นค่ะ
ใช่ค่ะหนูก็รู้สึกดีกับอีกคนนึงแต่หนูก็ลังเลที่ว่าความรู้สึกว่าเขาจะจริงจังกับเราได้นานขนาดไหนก็คือยังลังเลเพราะว่าเขาก็มีสถานะที่ไม่ได้ชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ
ไม่สถานะไม่ชัดเจนแปลว่าอะไรคะ
อืม
ก็คือเขาก็มีครอบครัวค่ะ
เขามีแฟนเหรอ อ้าว
Club Friday. ความรักแบ่งไม่ได้
คือหนูอะค่ะกับแฟนคบกันมาประมาณช่วงหนึ่งอะค่ะพี่ประมาณ6 เดือนตอนแรกมันก็ดีหมดเลยอะค่ะแต่หลังๆมาเขาอะค่ะเปลี่ยนไปก็คือเขามีการปาร์ตี้สังสรรค์ใช้สิ่งที่ไม่ดีอะค่ะผิดกฎหมาย
ค่ะ อืม
แล้วก็ปล่อยปละละเลยหนูอะค่ะ
ค่ะ
ไม่สนใจไม่ดูแลเหมือนเดิมแล้วก็พอช่วงเวลามันผ่านไปหนูไม่โอเคหนูก็เลยไปคุยกับพี่คนนึงแต่เขาก็มีครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะ
กับคนเดิมไม่โอเคทำไมไม่เลิกอะคะ
ตอนแรกก็เลิกไปแล้วค่ะพี่แต่เขาก็ยังตามตื้อตามง้อหนูบล็อกทุกช่องทางอะค่ะแล้วเขาก็ยังบินมาหาหนูเพราะว่าหนูอยู่คนละที่อะค่ะ
อ้าวแล้วบินไปหาแล้วก็เลยต้องคืนดีอย่างเงี้ยเหรอ
คือบินมาหาแต่ว่าหนูบินสลับกันเพราะหนูต้องมีการเดินทางไปเรื่องงานนะคะเพราะเขา
เอาจริงๆเอาจริงๆหนูยังรักเขาอยู่เปล่าคะ
คือตอนแรกก็รักก็พยายามให้โอกาสนะคะพี่แต่เขาทำแบบเนี้ยหลายครั้งมากเลยค่ะ6
ค่ะ
เดือนเนี้ยหนูพยายามให้โอกาสเขาบ่อยมากเขาก็ยังทำอะ
อืม
เออ
แล้วตอนนี้แปลว่าเราสามารถตัดจบกับเขาได้หรือยังก็เราก็รู้แล้วนี่ว่าให้โอกาสเท่าไรเขาก็ยังเหมือนเดิม
คือตอน ใช่ค่ะพอหนูพยายามตัดแล้วแล้วเขาก็ปรับปรุงตัวเองอะค่ะให้เหมือนดีประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วเขาก็มาพูดว่าตอนนี้เขาทำได้แล้ว
<chuckles>
อืม
เดือนเดียว
ขอให้กลับ
การที่เราคิดว่าเราจะตัดใครสักคนน่ะค่ะมุกถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเราต้องตัดจริงๆเนาะเราจะไม่สนใจหรอกว่าเขาจะทำอะไรต่อให้จะขอเบอร์ใครหรือจะพยายามมายังไงก็ตามแต่ก็เรารู้สึกแล้วว่าคนคนนี้คงไปต่อไม่ได้หรอกเพราะยังไงเขาก็ไม่เปลี่ยน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือเวลามีปัญหาอะไรแบบนี้เราต้องไม่คิดอะไรซับซ้อนอะค่ะมุกเราต้องแบบ
ที่มัน
อืม
แก้ปัญหาที่ปัญหาไม่งั้นมันจะอย่างเงี้ยมันจะโอ้แต่ก็ <tsk> อย่างเงี้ยนะคะก็เขาอย่างเงี้ยมันจะทำให้หนูแก้ปัญหาอะไรไม่ได้แล้วหนูก็จะวนวนแล้วหนูก็จะบอกว่าดูสิเนี่ยมันเป็นปัญหา
แล้วพอเขากลับมาง้ออะก็สรุปว่าหนูก็กลับไปคืนดีนั่นแหละ
ใช่ค่ะแล้วก็
แต่ก็ไปคุยกับคนอื่นค่ะ
ใช่ค่ะหนูก็รู้สึกดีกับอีกคนนึงแต่หนูก็ลังเลที่ว่าความรู้สึกว่าเขาจะจริงจังกับเราได้นานขนาดไหนก็คือยังลังเลเพราะว่าเขาก็มีสถานะที่ไม่ได้ชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ
ไม่สถานะไม่ชัดเจนแปลว่าอะไรคะ
อืม
ก็คือเขาก็มีครอบครัวค่ะ
เขามีแฟนเหรอ อ้าว
กับคนของเราซึ่งก็โอ้โฮสารพัดค่ะในการทำตัวเลวร้ายต่างๆนานาหนูก็ดันคบเขาต่อแล้วก็เลยไปกิ๊กกับคนที่มีครอบครัวแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะหนูก็ผิดในตรงที่ว่าหนูเข้าไปในจุดที่ว่ามันไม่ควรเข้าไปแต่มันรู้สึกดีกว่าคนเก่าของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็ ถ้าแฟนหนูนิสัยไม่ดีนะผู้ชายทั้งโลกก็ดีกว่าทั้งนั้นแหละ
ยืนเฉยๆก็ดีกว่า
<chuckles> ใช่เปล่าคะ
เออค่ะ
แล้วยังไงอะคะแล้วทำไงดี
แล้วก็คือล่าสุดอะค่ะที่เขากลับมาก็คือเจอกันปกติอะค่ะแล้วก็คือหนูหลับอยู่เขาได้เข้าไปใน โทรศัพท์หนูอะค่ะโดยที่หนูไม่รู้เรื่อง
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ่ายทุกถ่ายพวกการคุยกันของหนูอะค่ะไปส่งให้ทางแฟนพี่เขาอะค่ะ
อือฮึ อ๋อก็คือถ่ายที่หนูอะไปคุยกับผู้ชายของคนอื่นส่งไปให้เจ้าของก็
ใช่
ให้
คือ
ใช่
ครอบครัวเขา
ครอบครัวเขาแล้วไงคะอะไรเกิดขึ้นคะ
อืม
ก็คือมันก็มีปัญหาค่ะพี่ฝั่งทางนั้นเขาก็ไม่โอเคหนูก็เลยบอกว่า
ใครจะโอเคคะหนู
หนูยอม
<chuckles> ใครจะโอเค
หนูก็เลยบอกว่าหนู <chuckles> หนูก็เลยบอกว่าขอไปเคลียร์เองเพราะว่าการที่มันเริ่มจากจุดตรงเนี้ยมันเป็นเพราะเราด้วยเขาก็ไม่ฟังอะค่ะพี่เขาไม่ฟังแล้วก็ไม่ยอมเขาก็เลยทำแบบนั้นไปเลยแล้วตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาให้อภัยหนูถึงหนูจะเคยทำผิดมาเขาก็ยอมรับได้แต่ความรู้สึกของหนูตอนนี้ก็คือเหมือนเขาข้ามเส้นหรือว่าก้ามทำเกินไปเลยทำให้หนูไม่อยากกลับไปแล้วตอนนี้เขาก็ไม่ยอมปล่อยแล้วคือหนูกับพี่เขาอะค่ะทำงานที่เดียวกัน
เออ อืม
แล้วถ้ามันมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะพี่มันหนูกลัวเขาจะไปทำจนถึงแบบไม่ได้อยู่ที่ทำงานนะคะ
แล้วตอนนี้ผู้ชายสองของหนูอะกับหนูเนี่ยความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ
เขาก็ไม่โอเคแล้วอะค่ะคือไม่
อืมค่ะ
อืม
ก็คือตัดเพราะว่ามันมีปัญหาหนักเขาก็คงแบบไม่เอาเราอยู่แล้วอะ
เออแล้วตอนนี้มุกเข้าใจหรือยังว่าต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดเกิดจากใคร
มันเกิดจากมุกที่ไม่ยอมเลิกกับคนแรกตั้งแต่แรกถ้าไม่อย่างนั้นมันก็คงไม่มีปัญหาแล้วก็
มีค่ะ
ไม
ควรจะ
มี
่ๆๆ
เข้า
ต่อให้มุกมีปัญหากับคนแรกคนที่สองก็มีปัญหาอยู่ดีเพราะเขามีครอบครัวแล้ว
อืม
ใช่
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้มุกผิดทั้งสองทางเลย
คะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ถูกต้องสิ่งที่ถามว่าถ้าถามพี่ว่ามุกควรทำยังไงมุกควรจะหยุดทั้งคู่เลยเพราะแฟนคนแรกก็ไม่เห็นมีค่าควรแก่การอยากจะคบต่อผู้ชายอะไรอยากได้ผู้หญิงแล้วก็ทำแบบนี้ก็ไม่ใช่นิสัยดีนะ
อืม ค่ะ
ต่อให้มันเป็นเรื่องจริงก็ตามแต่ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่แบบเอออยากได้เธอกลับไปงั้นฉันแฉเธอดีกว่า
ค่ะ อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเกิดไปต่อกันแล้วเนี่ยจะโดนอะไรอีกส่วนอีกคนนึงมุกขาเวลาที่คนที่เขามีเจ้าของแล้วอย่าไปยุ่งเลยก็ดีแล้วแหละที่วันนี้เขาไม่อยากจะมาหามุกแล้วเพราะว่าต่อให้เขากลับมาต่อให้ไม่มีเรื่องแฟนเก่าไปแฉเรากับเขาก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะเขามีครอบครัวแล้วไง
พี่พูดตรงๆนะพี่ไม่ได้เห็นด้วยกับวิธีการนี้นะแต่ต้องขอบคุณผู้ชายหนึ่งของหนูนะไม่อย่างนั้นหนูจะต้องหลงเพ้อกับการที่
อือฮึ
โอ้โฮพี่เขาดีจังเลยค่ะต่อให้เขาเป็นสามีคนอื่นแต่น้องเห็นหรือยังว่าเขาวางหนูเป็นตัวสำรองตั้งแต่ต้นพอเริ่มไปทำให้บ้านเขาเดือดร้อนเขาเอาหนูออกเลยค่ะเอาหนูออกจากชีวิตเขาอะค่ะคราวนี้ไม่รู้สิคะมุกเราลองทำอะไรก็ตามทีที่มันไม่สับสนอลหม่านขนาดเนี้ยโดยการที่ทำให้ตัวเองไม่ซับซ้อนคนเก่าหนูจะเขาก็ตามอยู่นั่นน่ะค่ะพี่ก็ไม่ค่อยมั่นใจจริงๆว่าไอ้การที่คนคนหนึ่งตามตามตามอยู่นั่นทำให้เราเลิกกับเขาไม่ได้จริงๆหรอก็ในเมื่อก็ฉันจะเลิกตามได้ตามไปแต่ฉันไม่สามารถรักเธอได้เหมือนเดิมแล้วเราจะได้ชัดเจนและถ้าเกิดจะมีคนใหม่ช่วยดูด้วยนะคะว่าเขาเป็นของคนอื่นหรือเปล่าเพราะบางทีเราคิดว่าเขาน่าจะเป็นตัวจริงของเราได้ในขณะที่เขาวางเราเป็นของแถมนอกบ้านตั้งแต่ต้นเราถึงได้เห็นในวันนี้ไงคะว่าเขาตัดหนูได้ง่ายมาก
อือฮึค่ะ
อืม
แล้วผู้ชายดีๆเขาไม่มีครอบครัวแล้วมามีผู้หญิงคนอื่นหรอกมุก
ค่ะ
เอาจริงๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
ทบทวนดูนะคะ
ไม่งั้นหนูจะไม่เหลืออะไรอะไรเลยแม้แต่อาชีพนะ
จริงค่ะ
ใช่
อืม
ค่ะ
ทีละเรื่องทีละคน ไม่ใช่คือไม่ใช่ ถ้าจะใช่ต้องไม่มีเจ้าของ มันอยู่ไม่ยากหรอกค่ะ
อืม
จริงๆ หนูอาจจะฟังแบบอุ้ยพี่มันหลายเงื่อนไขจังเลย มันอยู่ได้ ถ้าเรารู้สึกว่าอะไรก็ตามที่เป็นของคนอื่นฉันไม่ยุ่งนะคะ
นะค่ะขอบคุณค่ะมุกสวัสดีค่ะ
สักนิดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ กันนะคะ
ความรักแบ่งไม่ได้